สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อควานนะคะ มารับจ็อบพิเศษนะคะ มาเอากิ่งไม้ไปทิ้งให้นะคะ พอดีคุณลุงคุณป้านะคะ ก็รู้จักกันนะคะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ มาเฝ้าบ้านให้นายฝรั่งนะคะ อยู่บนเขา ก็ตัดกิ่งไม้นะคะ วันนี้ก็ได้งานพิเศษเลยนะคะ ก็อาหารสองสาวทานนะคะ
สุดยอดเลย
คุณแม่วาดชอบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทานหมดไหมทานทันไหม <laughs> ก็ได้หมากด้วยนะคะ ก้านหมากด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ลองให้สาวๆทานนะคะ
มีดคมดีเนาะฟันพัวพัวเลย
มีดแล้วคมเลย
อาจต้องเหยียบน้ำเด้นี่เหยียบบ่พ่อ
ว่าตาเราเอามีดมานำเลยว่ะมีดคมดี
นี่พ่อเหยียบบ่
ขึ้นไปเหยียบอยู่
ฮะ
ขึ้นไปเหยียบ
เดี๋ยวหนูขึ้นไปเหยียบก็ได้นะซักเดี๋ยว
ฮะมา
พ่อเรียกน้องกวางมาแล้ว
มันกวางอยู่ข้างหน้า
หลับเหรอ
อืม รู้สึกว่าสิปวดหัวดูเลย
นี่นะคะ เราก็ได้กิ่งมะม่วงไปไว้ให้สองสาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่บ้านนะคะดูว่าสองสาวเราจะทานกันไหมคะ
ไปออนไลน์พร้อมเนาะ สบายเลย
กิ่งมะม่วงอร่อยอร่อยนะคะ เปรี้ยวๆนะคะ นี่ก็เป็นก้านหมากนะคะ
วันนี้ก็สิที่ น้ำตาลอยู่ก่อนแหละ
เดี๋ยว
นั่นมันจะของคือที่
แม่ควานขอตัวช่วยพ่อควานก่อนนะคะ
ให้พรนั่นเลย เอาไปให้
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ได้อาหารมาให้สองสาวอีกนะคะ อร่อยเลย ดูคุณแม่วาสนาดีใจนะคะ <laughs> คุณป้าให้ไป ขนกิ่งไม้นะคะ เอาไปทิ้งให้ก็พอดีเลยเป็นอาหารสองสาวเลยนะคะ ทางหมากนะคะ ทางหมาก ทานได้นะคะ นาตยา นาตยาไม่กินก้านหมากนะลูก เดี๋ยวจะลองเอา กิ่งมะม่วงมาให้สองสาวทานนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทานหรือเปล่า ก็ดู <laughs> แม่วาด เบิ่งเบิ่งเบิ่งความขี้โกงของแม่วาดเด้อ ตาเลียตนแต่โอ้นี่ละเป็นจังได เห็นบ่แม่เอาคืนเป็นจังไดบ่ต้องอมปากเลย นับ ขอวะขอแม่วาดวะ ขอแม่วาดแล้วแม่วาดคือบ่แบ่งให้แน่ แม่วาดแม่วาดแบ่งให้แน่ แม่วาดเอิ้นมาลูกเอิ้นเอาเร็ว แม่วาดดูแม่วาดกินเฉยเลยนะ <laughs> แม่วาดได้โอกาส <laughs> แม่วาดสกิดว่าลูกนาตยาสกิดพ่อเอาไปอ่อนพ่อ นาตยาสกิดแม่วาดว่ะ ดูคุณแม่วาดนะคะ <laughs> เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวไม่อีก อร่อยใหญ่เลยค่ะ พ่อลองเอากิ่งมะม่วงมาด้วยนะพ่อ ทานไหม
เดี๋ยวให้กินของอร่อยกันครับ
มึงแม่วาดกิน แดดส่อง หามุมก่อนนะคะ ดูนะคะได้ทานอร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้น้องนาตยาแม่วาสนาก็อิ่มมากๆเลยนะคะได้อิ่มผลไม้นะคะ แล้วก็ เราได้ไปขน กิ่งไม้นะคะที่ออกจากบ้าน ที่ป้าเฝ้าอยู่นะคะบ้านป้าเฝ้าบ้านฝรั่งอยู่นะคะ ก็เอามาขนตอนแรกจะให้ขนไปทิ้งนะคะพอดีเลยค่ะ <laughs> เป็นอาหารให้ สองสาวของเราพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะกินกันไหมไอ้มะม่วง ก็ได้ ก้านหมากมาด้วยนะคะอร่อยหวานๆเลยนะคะ ดักเด็ก <laughs> น้องดักเด็กนะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะคะเข้ามากดไลค์ให้กับ การเลี้ยงช้างของน้องนาตยาแม่วาสนาในแต่ละวันนะคะก็มาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อะไรลูกดู <laughs> อ้อนกันเข้าไป ถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ก็ไปขนกิ่งไม้นะคะ มา ไม่แน่ใจว่า แม่วาดจะทานไหมนะคะ เป็นกิ่งมะม่วงนะคะ เดี๋ยวลองไปสักก้านสองก้าน <laughs> แต่ ไอ้กิ่งมะม่วงนี่เป็นยานะคะ ใบมะม่วงกิ่งมะม่วงเป็นยา เพราะว่า ช่วงหนึ่งที่ได้คุณแม่วาสนามาใหม่ๆก็ไม่รู้นะคะ ว่าเป็นยา ตอนนั้นคุณแม่วาสนา อาการเหมือนจะไม่สบายนะคะ เหมือนท้องอืด เหมือนจะถ่ายท้องหรือยังไงนี่แหละค่ะ ก็เลย คุณแม่พาคุณแม่เดินเล่นเดิน เดินเล่นคุณแม่ก็กิน กิ่งมะม่วงนะคะ ก็เลยรู้ว่าเป็นยานะคะ ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ทานหญ้าไม่ทานอะไรนะคะ ก็เอาแต่กินกิ่งมะม่วงนะคะ ก็เลยรู้ว่าเป็นยาก็เลยไปตัดมาให้นะคะ คุณแม่ก็กินไปวันที่สองก็หายปกติเลยนะคะ ก็ทานหญ้าได้ปกตินะคะ ก็เลยรู้ว่ากิ่งมะม่วงนะคะ เป็นยาเหมือนกัน <laughs> ตอนที่คุณแม่วาสนามา อยู่ใหม่ๆก็ป่วยบ่อยนะคะ ป่วย ซึม ได้มาซึมอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ อาการ เหมือนเขาจะปรับสถานที่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> เปลี่ยนปรับอาหารการกินด้วยนะคะ ไม่ทานเลยเหรอคะคุณแม่หรือว่าทานอาหารอร่อยก่อน นี่ค่ะ กินไหมนี่ลูก <laughs> ไม่กินเลย หมดแล้วเหรอ
บ่กินบ่
เดี๋ยวลองให้ย้อนกินมื้อแลง ก็มีงาหมากอยู่ดี นั่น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  นั่นเบิ้งเบิ้ง
ทำอะไร
เบิ้งเบิ้ง
ทำอะไรไปแกล้งแม่ว่าทำไม
กินเป็นเหรอ ฮะ กินเป็นเหรอดอกแดก ดูนะคะ ตัวดื้อนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ พี่คุณพี่นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปนะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอในกันในคลิปต่อๆไปนะคะ